แหนแดงให้ไก่ กินดีครับ ให้เป็ดด้วย เป็ดก็กิน ไก่ก็กิน อร่อยไหม หืม อร่อยไหม โอ้ เป็ดก็กินดีครับ โอ้ อ้าว ยังเหลือ ไอ้หมู เห็นไหมนี่ นี่ กินป่ะนี่ หืม กินทุกอย่าง หมูก็กิน กินบ่เช้านี่ หืม เช้านี้บ่กิน เช้านี้เด้ เช้านี้กินบ่ โอ้ยค่อยๆนะเหี่ยเบิดละ หืม โอ้ หมูก็กินครับ เช้านี้บ่มักปานใดเช้านี้ เช้านี้กินอยู่ โอ้ อร่อยไหม เอาอีกไหม อะ กินทุกอย่างกับหมูนี่ล่ะ เบิดแล้วบ่ หือ เบิดยัง โอ้ ยังเหลืออยู่ อิ่มแล้วบ่ กินอยู่บ่นี่ หือ เป็ดนี่เพิ่นกินอยู่บ่ กินบ่ อ๋อ กินอยู่ อาหารเสริม ซอยหัวอาหารไปนำ หัวอาหารแพง อ่า คือเซากินเร็วแท้ แต่ว่าไก่ยังกินอยู่ไก่ อ่า เช้านี้สิเบิดละ เอ้า เบิดละ เบิดละ เห็นบ่มักเฮ้ย ให้นิดเดียวแล้วเนาะ ให้ซุเทื่อกินก็บ่เบิด เช้านี้เด้เบิดละบ่ เบิดละ มื้ออื่นได้กินใหม่ สำหรับคลิปนี้ผมก็มีแค่นี้แหละครับ เอาแหนแดงมาให้เป็ดไก่แล้วก็หมู กินทุกอย่าง ครับ สวัสดีครับ